บทแถลงการของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเกี่ยวกับผลประกอบการไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ ของ Meta แพลตฟอร์มแปลโดย ไอเดียลงทุน ไตรมาสนี้เป็นไตรมาสที่ดีมาก โดยเราเห็นความก้าวหน้าอย่างมากจากการพัฒนา เอ ไอ ทั้งในแอปและธุรกิจของเราอีกทั้งยังเห็นแนวโน้มที่แข็งแกร่งจาก Meta เอ ไอ การใช้งานลามาที่เพิ่มขึ้นและแว่นตาที่มีการรวม เอ ไอ ไว้ด้วย ซึ่งผมรู้สึกตื่นเต้นกับทุกอย่างที่เรากำลังทำอยู่ในตอนนี้ ภาพรวมของไตรมาสนี้เป็นช่วงที่ดี โดยมีแนวโน้มการเติบโตที่ดีทั้งผลิตภัณฑ์และธุรกิจ และวิสัยทัศน์ระยะยาวเกี่ยวกับ เอ ไอ และอนาคตของการประมวลผลข้อมูลที่เริ่มชัดเจนขึ้นแล้ว เราประเมินว่ามีผู้ใช้มากกว่า สามจุดสอง พันล้านคนที่ใช้งานแอปของเราอย่างน้อย หนึ่ง แอปต่อวัน และเราเห็นการเติบโตอย่างรวดเร็วของ Meta เอ ไอ และ Llama ซึ่งกำลังกลายเป็นมาตรฐานในอุตสาหกรรมนี้ ขอเริ่มจากแอปของเรา สำหรับ WhatsApp ประเทศสหรัฐอเมริกายังคงเป็นประเทศที่เติบโตเร็วที่สุดแห่งหนึ่ง และเราผ่านจุดสำคัญที่มีการโทรออกกว่า สองพัน ล้านครั้งทั่วโลกในแต่ละวันบน Facebook เราเห็นแนวโน้มบวกในกลุ่มผู้ใหญ่ตอนต้นในสหรัฐ ส่วนบน Instagram การเติบโตทั่วโลกยังคงแข็งแกร่งเราได้เปิดตัวบัญชีวัยรุ่นที่มีการป้องกันในตัวเพื่อจำกัดการส่งข้อความและการดูเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมของวัยรุ่น ส่วนบนเทรดชุมชนนี้มีผู้ใช้งานต่อเดือนเกือบ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคน และมีการลงทะเบียนมากกว่า หนึ่ง ล้านคนต่อวัน สำหรับ เอ ไอ ของเราการพัฒนาที่ดีของ เอ ไอ ส่งผลกระทบเชิงบวกต่อการมีส่วนร่วมและการสร้างรายได้ในธุรกิจหลัก รวมถึงโรดแมปในอนาคตสำหรับบริการและแพลตฟอร์มการประมวลผลข้อมูลใหม่ๆ โดย Meta เอ ไอ มีผู้ใช้งานต่อเดือนกว่า ห้าร้อย ล้านคน การปรับปรุง เอ ไอ Driven Feed และคำแนะนำวิดีโอ ทำให้เวลาที่ใช้ใน Facebook เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ และใน Instagram เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ สำหรับลามาการใช้งานโทเค็นเติบโตอย่างมากในปีนี้ และเราได้ปล่อยลามา สามจุดสอง ซึ่งประกอบด้วยโมเดลขนาดเล็กที่ทำงานบนอุปกรณ์และโมเดล multimodal ที่เปิดเผยเรากำลังทำงานร่วมกับภาครัฐของสหรัฐ เพื่อใช้งานลามาและกำลังพัฒนาลามา สี่ ซึ่งคาดว่าจะมีความสามารถใหม่ๆ และรวดเร็วกว่าเดิม ในส่วนของการจัดทำงบประมาณปีหน้า เราจะมุ่งเน้นการลงทุนใน เอ ไอ ที่ให้ อาร์ โอ ไอ สูงในระยะยาว และโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับ เอ ไอ เหล่านี้ สำหรับ Reality Lab และการรวม เอ ไอ กับแว่นตาแว่น Ray-Ban Meta ซึ่งเป็นแว่นตาที่สามารถถ่ายรูปวิดีโอฟังเพลงและโทรออกได้ ซึ่งพิเศษตรงที่มีการรวม Meta เอ ไอ ที่สามารถตอบคำถามและช่วยเตือนเรื่องต่างๆของคุณได้แบบเรียลไทม์การตอบรับดีมากจนสินค้ารุ่นใสที่เราเปิดตัวในงาน Connect ขายหมดทันที สุดท้ายนี้เรายังเปิดตัว Quest สาม เอส ซึ่งมีความสามารถของ Quest สาม แต่ราคาจับต้องได้ที่ สามร้อย ดอลลาร์ ความคิดเห็นของผู้ใช้ในขณะนี้เป็นบวก และคาดว่าจะได้รับความนิยมในช่วงเทศกาลส่งท้ายปี โดยรวมแล้วไตรมาสนี้เป็นไตรมาสที่ดี และผมรู้สึกตื่นเต้นกับงานที่เรากำลังทำ หากเราทำได้ดีโอกาสที่ Meta และทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับเราจะยิ่งใหญ่ Meta Platforms รายงานผลประกอบการของไตรมาสที่ สาม ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ มีรายได้รวม สี่หมื่นห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันในปีก่อน เป็นสถิติใหม่สูงสุดของบริษัท และมีกำไรสุทธิอยู่ หนึ่งหมื่นห้ ห้าพันหกร้อยแปดสิบแปด ล้านดอลลาร์ รายได้ส่วนใหญ่ของ Meta มาจากโฆษณาบนแพลตฟอร์มอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ ส่วนธุรกิจ Metaverse มีรายได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ขาดทุนเฉพาะส่วนธุรกิจนี้เพิ่มเป็น สี่พันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ จำนวนผู้ใช้งานรวมทุกแพลตฟอร์มเป็นประจำทุกวันเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สามจุดสองเก้า พันล้านคน เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ